ปีนี้ที่งาน Motor Expo นะคะทางค่ายรถยนต์เนี่ยเขาก็จัดเต็มจัดแน่นกันเลยค่ะทางฝั่งของมอเตอร์ไซค์เองนะคะก็ไม่ยอมน้อยหน้าค่ะเพราะว่าปีนี้เขาก็จัดมามโหฬารเหมือนกันนะคะและตอนนี้เราก็อยู่ที่บูธคาวาซากิแล้วกับคุณชานรงค์สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
คุณชานรงค์ค่ะพูดถึงคาวาซากิหน่อยค่ะปีนี้มาแสดงที่งานนำอะไรมาแสดงบ้าง
ต้องบอกว่าปีนี้เป็นปีแรกนะครับที่ KAWASAKI ได้ร่วมงาน
ค่ะ
Motor Expo นะครับก็ปีนี้นะครับก็ทาง
ค่ะ
KAWASAKI เนี่ยก็ขนรถมอเตอร์ไซค์นะครับในปี 2013 เนี่ยมาโชว์ทั้งหมดเลย
บูธต้องบอกว่าบูธใหญ่มากปีนี้คาวาซากิใช่
ใหญ่มากใช่ไหมครับใหญ่มากโอเคนะครับ
ขนมาปีขนของปี 2013 มา
ทั้งหมดเลยครับที่มาโชว์นี้คือ
ค่ะ
2013 ทั้งหมดเลย
มีอะไรบ้างไงคะ
นะครับ ก็จริงๆแล้วมันแบ่งเป็นหมวดหมู่นะครับหมวดหมู่ก็จะแบ่งออกเป็นในส่วนของถ้าด้านหน้าเลยเนี่ยก็จะเป็นในส่วนของ
ค่ะ
cruiser นะครับแล้วก็จะมีตัว ER
ค่ะ
นะครับแล้วก็มี Versys นะครับส่วนด้านข้างก็จะเป็นเขาเรียกว่าเป็น Enduro นะครับก็จะมีรถสไตล์ของ Enduro อยู่
อันนี้เหมือนแบบขับเป็นพวกแบบมอเตอร์คอร์สอย่างเงี้ยว่า
ออฟโรด ออฟโรด
อ๋อ
ใช่ใช่แล้วก็รวมไปถึงด้านข้างนะครับเราก็จะเป็นรถในตระกูลของนินจานะครับซึ่งจะเป็นไฮไลท์ของงานเลย
ค่ะ ค่ะเดี๋ยวพาไปชมดีกว่า
เดี๋ยวพาไปชมกันดีกว่านะครับเชิญครับ
โอเคไปเลยค่ะ อันนี้คือนินจา นินจานี่ก็แวบไปแวบมา
<laughs> แล้ว
อันตัวนี้มันมีเด่นๆยังไงบ้างคะตัวสมรรถนะหรือว่าอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
เร็วที่สุดในโลกครับลง Guinness Book
จริงเหรอ
จริง
ในถ้าพูดถึงมอเตอร์ไซค์แบบนี้คือตัวนี้เร็วที่สุดในโลกคาวาซากินินจาอันนี้มีชื่อรุ่นอีกไหมคะหรือว่านินจา
นินจา ZX14R
อ๋อ
ZX14R
เร็วที่สุดในโลกมันประมาณเท่าไหร่คะ
จริงๆแล้วความเร็วมันวัดที่ระยะทางกับความ วินาทีที่เขาทำได้
อ๋อแบบว่า0 ถึง 100อย่างนี้
ใช่ตอนนี้ เร็วที่สุด
เอ๊ะเราจะขึ้นไปนั่งตัวจะขาจะลอยไหม
อ่ะไปดิ ลอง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 
ขออนุญาตนะคะเอ้ย
โอ้สบายเห็นนะนั่งแล้วเหมือน
โอ้ ยคุณ นอนได้เลยอ่ะ
<laughs>
วันนี้นอนได้เลยประมาณราคาประมาณเท่าไหร่คะ
นอนได้เลย ตัวนี้800,000 กว่าบาทครับ800,000 กว่าบาท
นินจาอันโซนนี้คือเป็นนินจาหมดเลย
นินจาทั้งหมดเลยนี่ 6 ซีซีของรถครับซีซีของรถตัวนี้ก็จะเป็น650
มันแตกต่างกันยังไงบ้าง
ซีซี
650
ใช่ตัวนี้ 250
อันนู้น อ๋อแล้วอันเนี้ยค่ะ
ตัวนี้ก็จะเป็น 1,400
พูดถึงโปรโมชั่นนิดนึงค่ะคนที่มาที่งานแล้วแบบโอ้ยอยากได้
จริงๆในงานก็จะมีโปรโมชั่นก็คือเรื่องอัตราดอกเบี้ยเพราะว่าในส่วนของคาวาซากิเองเนี่ยเราเรื่องราคาเนี่ยต้องบอกว่าเราเป็น
ค่ะ
one price คุณจะซื้อที่ภูเก็ต
ค่ะ
ซื้อที่เชียงใหม่ซื้อที่สุราษฎร์ต่างๆพวกนี้ราคาเท่ากันหมด
โอ้ย
one price
ไม่ว่าจะซื้อที่ไหนทุกโชว์รูมคือราคาเท่ากันหมดตัวทุกตัวแทนจำหน่าย
ที่ไหน ถูกต้องถูกต้อง แต่ในงานจะมีโปรโมชั่นก็คือเรื่องอัตราดอกเบี้ย
ค่ะ
ที่ถูกกว่าที่อื่นแน่นอน
อ๋อ
นี่คือเฉพาะในงาน Motor Expo
ที่อื่นอาจจะ 6.5 ที่นี่อาจจะ 4.5 อะไรอย่างเงี้ย <laughs> ต้องแวะมาที่บูธนะคะ
ต้องมาดูที่บูธต้องมาดูแต่คอนเซปต์ของที่บูธของ
ต้องมาที่บูธ
kawa ยังคงคอนเซปต์เดิมที่เราจัดทุกครั้ง
ค่ะ
ลูกค้า สามารถที่จะคร่อมได้ถ่ายรูปได้
ใช่ใช่
นี่คือคอนเซปต์ของ kawa เลยนะครับแต่ไปบูธอื่นอาจจะ
เก๊ๆกังๆนะเก๊ๆกังๆ
ขึ้นได้ไหมขึ้นได้ไหม คาวามาถึงกระโดดคร่อมเลยครับ
<laughs>
<laughs> กระโดดคร่อมถ่ายรูปเลยลองดูว่าเข้ากับตัวเองไหม
ได้ก็แวะเข้ามาได้ที่บูธของคาวาซากินะคะอยู่ที่
ครับ
Challenger 2 เดินมาเลยจากรถยนต์มาปุ๊บก็เจอเลยนะคะคาวาซากิบูธดำๆใหญ่ๆแบบนี้นะขอบคุณคุณชันนรงค์ด้วยค่ะขอบคุณค่ะ
2 ใช่ ได้ครับขอบคุณครับ